ชี้ดาบเป็นสำนักพิมพ์ที่ลงเอาเหล่านักเขียนที่อยากจะบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเอาไว้ด้วยกัน จนปัจจุบันมีหนังสือออกมาแล้วกว่า ยี่สิบ เล่ม ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีของสำนักพิมพ์ชี้ดาบนั้นเป็นยังไง มาฟังกันครับ เจมส์ธีรนัย โสติพิทักษ์ นามปากกาชี้ดาบ มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากเป็นนักเขียน แต่โอกาสนั้นก็เหมือนจะมาถึงเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปี เขามีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกา และได้นำเอาประสบการณ์นั้นมาเล่าลงเว็บเด็กดี ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้อ่านในเวลานั้นเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะมาเปิดเพจ Facebook และเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลตอบรับก็ดีเช่นกัน ชี้ดาบจึงตัดสินใจเขียนต้นฉบับขึ้นมา และนำไปเสนอยังสำนักพิมพ์ต่างๆ แต่ก็ไม่มีสำนักพิมพ์ไหนเลยสนใจที่จะพิมพ์เรื่องราวของเขา สุดท้ายจึงตัดสินใจว่าจะร่วมลงทุนกับเพื่อน และพิมพ์ขายเองมันซะเลย และสถานที่ที่ขายหนังสือกันครั้งแรกก็คือ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินั่นเอง ในตอนแรกนั้นชี้ดาบยังไม่มีบูธเป็นของตัวเอง จึงต้องนำหนังสือไปฝากขายที่บูธอื่น ซึ่งทางบูธที่ไม่ได้รู้จักกันนั้นก็รับฝาก แต่ก็รับฝากแค่ ยี่สิบ เล่มเท่านั้น เพราะตอนนั้นชี้ดาบยังเป็นนักเขียนหน้าใหม่อยู่ แต่เมื่อถึงวันงานก็โทรตามให้เอาหนังสือมาเติมโดยด่วน เพราะหนังสือเนี่ยขายจนเกลี้ยงบูธแล้ว สรุปงานนั้นชี้ดาบขายหนังสือไปได้พันกว่าเล่ม และในปีต่อๆมาก็ทยอยออกหนังสือใหม่มาเรื่อยๆ ทั้งหนังสือจากตัวชี้ดาบเอง แล้วก็หนังสือของเพื่อนเขาด้วย เส้นทางนักเขียนนี่มันจะไปได้สวยจนกระทั่งเจอวิกฤตตอนปี สองพันสิบเก้า ที่หนังสือที่ขายไปได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทไม่สามารถเก็บเงินได้ แถมข้อยังซ้ำด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ จนชี้ดาบไปเกิดความท้อใจ จนอยากจะเลิกทำอาชีพที่รักไปเลย แต่แล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ชี้ดาบก็กลับมาใหม่พร้อมกับหนังสือเล่มใหม่ และทีมงานชุดใหม่ที่พร้อมสู้อีกครั้ง อีกทั้งยังมีการปรับปรุงของสำนักพิมพ์เพื่อให้ทำงานออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิม และในปี สองพันยี่สิบสี่ ชี้ดาบก็ออกหนังสือใหม่มาทั้งหมด สอง เล่ม เล่มแรก หลงจริงที่เวียดนาม ประสบการณ์ชีวิตของชี้ดาบที่พาน้องชายแท้ๆของเขาไปหลงที่เวียดนามสมัยที่ยังเรียนอยู่มหาลัย เล่มที่สอง ผู้การเปื้อนสี หนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหง ผู้ที่เดินทางไปเรียนศิลปะการวาดรูปแบบทังก้าที่ประเทศเนปาล ใครที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ แล้วก็ที่มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ